หลังจาก
หลับก็ขอซีเว่น
ที่เราไปเล่นไปทำการแสดงที่จังหวัดระยองเมื่อคืนนะครับ
อร่อยอร่อย ตะเกียบบอก อร่อยดีว่ะไป
โอ้
ตะเกียบ
ตอนนี้ก็
โห
กูนั่งกินเองมีกินตังค์นี่อ่ะ
ประมาณ 5 โมงเช้าแล้วก็ต่องานเช้ากันเลยครับแต่เรา
อย่าติดใจเลยซื้อหนังผ้าตังกินข้างหลังโชว์
มาเดี๋ยวนั่งทานนั่งกินแบบนี้ยาจกเลยพี่วะ
สู้ชีวิตมากครับ
เราต้องเตรียมยาจกเลยพี่วะ
อยู่วันนี้ก็มาเล่นที่ เนินสง่าเนี่ย
นั่นก็
เนินสง่าจังหวัด
น้องเลียชิม
อะไรนะ
ใช้กูลงไหนละตุ้ยหาย
จังหวัดชัยภูมิครับ ยินดีต้อนรับบอสผู้ตัดต่อ
ยินดีต้อนรับ
ผัก
ยินดีต้อนรับ
บอสผู้ตัดต่อ
ตู้มหาสนุกซะด้วยนะ
ดูแลช่องอะไรครับบอส
ไทรถแห่ Official
โอเคครับผม
คอร์ดมึงก็บอกเลยช่องคอร์ดอยู่ก็ดิ
นานๆทีเขาจะมาครับ เขาไปอยู่เขาไปหลงไหลอยู่ปั๊มเชลแถวพัทยามานาน
ไม่ใช่
เอสโซ
ผมเอาเนี่ย
อีไปไอเชียวเลย
โอ้อะ เอาเนี่ยเอ้าแสดงว่าเคยไปดิบอยหานี่
อย่าไปพีทีของมันหรอ
ความเหี้ยแล้วกู
เอาปั๊มเอสโซเนี่ยโอ้
หายแล้วกู
โทษทีครับให้ข้อมูลผิดครับผม
เอโซเอโซงานเข้าแล้วกูไอ้สัตว์
พอบอกเอสโซโอ้บอลนี่ตื่นเลยครับหูผึ่งเลยครับ
ผมไม่เคยไป
ผมไปกินหมูกระทะอยู่ไอ้สัส
เออครับผม
หมูกระทะกับพี่ดุ๊กอีกที
คนอื่นเขาไปกันหมด
สองคนเลย
ไอ้เหี้ย
นี่โผล่ไปปั๊มเอสโซได้ไงวะนี่
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงงานแล้วนะครับผม
มา
เราไปเจ
อันนี้ช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
อกันที่หน้างานเลยนะครับผม เฮ้ย
อะไรนี่นะ
จอดนอนหรือเปล่า
เนาะ
เออ
นอนกลางแดดนี่เลย
ตั้งขาตั้งอยู่เลย
โอ้โห
เฮียตั้งขาตั้งนอน
ตั้งขาตั้งด้วยนะ เอายืมสามล้อมาตัวเดียว
ฮะ
สามล้อพ่อแกนะ
โอ้ยมีอยู่บ้านดิ
ตาเขียมตาเขียม
ยืมมากินข้าวไปขาย
สตาร์ทมือไหนน่ะมึงว่ารถพ่อพี่อะ ใช้มือสตาร์ทนะมึงสตาร์ทมือน่ะ
อย่าหาออกฟีโนให้คนท้อยนะวะทำให้ตำรวจห่วงเหรอ
เฮ้ยแต่ก่อนเนาะไอ้บอยเนาะรถมอเตอร์ไซค์ 3-4 คันเนาะ <laughs> ว่าไปบ้านป่าไม่เป็น
ตาเขียมเนี่ยแม่งไม่เล่นโบกแน่เนาะ
เรี ยนโบกพอก็เสียก็เอารถมาจับเรียนโบกกัน
โอ้ได้รู้ไส้ดิเลย
<laughs> เรียนโบกกันได้เขาเอารถมาจับ ทั้งรถเข็นงัวรถอะไรเต็มบ้านแต่ก่อน
จำไปแล้วไม่มีตังค์
จำไว้แล้วนั่นเด็ก ใกล้จะถึง
เดี๋ยวเขาไปขายได้เลย
งานแล้วนะครับผม สองเสือข้างหน้านี่เราก็
ยังตัวเหี่ยวของไม่
ลืมเพลงมืดหรอวะนี่ฮะ ฮะ
ลืมแล้ว
มันอะไรนะอะไรคำอะไร
ได้ไหมเราก็ลืมกอได้เตาเราก็ลืมหมา
ก๊อตคำคม
ชงล่ะ
ชงคำลำ นี่
ไปเลยนะ
เต้ยคำขุนในตอนนี้ก็ถึง
เฮ้ยลงทานเนี่ยชงไปถ่ายลงทานฟรีไปเกม
หน้างานแล้วครับ ฮะ
อู้รถไปมึงรวยรถเขาไปกัน
หน้างานอันนี้คือหม่องนะครับ ห
พี่น้อยเอ้
ม่องก็คือสถานที่
หมองก็คือยา
หม่อง สมุน
พี่ร้อยหนักกว่าใจหลัง
เสียมาเด้
โอ้ลงรถกันเถอะบอยเอ้ย
ดีก่อนเลย
แม่แม่ปลาซอสอยเนาะ
วายไปเรื่อยเลย
เอาผมอะไร
ยิงไก่เลยเหรอ
นั่นเสนครับผม ตรงไหนนอกขวด
อันนี้นักร้องอะดิเกษมคมสัน
ว่า
สันเทีย
ดูตรงไหนขาว
ถึงงานนะครับที่เรียบร้อย
ไปถ่ายรีวิว
ช่าง
แจกลงทานด้วยนะครับวันนี้
วันนี้
เดินรีวิว
โอเคเดี๋ยววันนี้ต้องไปบุกโรงทานกันครับผมวันนี้สายห่อแล้วก็มาอีกแล้ว
หาถุงเลย
พี่เสมไหมครับโอ้ เตรียมเช็คอุปกรณ์ นะครับผม นี่พระเอกโรโบคอป <laughs> เคยดูไหมเคยดูไหมหุ่นยนต์อะ หนังหุ่นยนต์อะผม เตรียมตัวบนรถก่อนนะครับผม ขึ้นมาบนรถก็ จัดเตรียมอุปกรณ์ set up รถครับ
ของจริง
รอ
นี่ครับยังมีทีเด็ด
โอ้โหอ่ะ ear ใช่ไหม ear monitor
ยังไม่เจอ wireless ครับ
จักบาทนี่ซื้อจักบาท
6,900
6,900 3,000ไป <laughs> อีกแล้ว ขาอ่อน
3,900นี่เอาตัวรับมันไป
ผ่อน
ตัวส่งไม่เอา
<laughs> เมื่อวานก็ไปแล้ว GoPro กับ 9,000เนี่ย ซื้อมาขายกันเองครับผม
9,000ผ่อนซะด้วย
เอาฟังก่อนตัวสาว
นี่ยูทูบเบอร์
โอเคครับเดี๋ยวเซ็ตเครื่อง
ซื้อตัวนี้มาแม่งมีรุ่นใหม่ออกมาเป็นสเตอร์
อ๋ออันนี้มัน mono เหรอธรรมดาเนี่ย ไม่อยากไปบนนั้น ฉันกลัว mono เหรอโอ้ไม่ใช่แม่นไหมแม่นนะเนาะ สิงโตนำโชค
ไอ้ช่องก่อนจะชงนะ
โอ้อย่าเลยพี่กำลังหลายซับตอนนี้ เอาเก็บไว้ถ่ายทำช่องมาหากิน
สับสิน
<laughs> นี่ โอเคครับผมเราช่วยกันเซตอุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งนะครับ
บอกไปหัวแต่ เก็บบอก ในสัญญา จันเรียนตกมา คอยน้องกลับ มาไม่ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้าน ยัง เลย ไอ้คิดฮอดเก่า เปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเองของเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวาง นั่งเรือแต่ฟ้า มาทองเรียนอะไร โอ้ยดีอยู่กับ
หมดแก้ว ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลยนะ เพราะมันไม่ดี แบบนี้
คนโสดอยู่ตรงไหนเนาะส่งเสียงหน่อยแล้ว พี่ๆเสื้อสีชมพูแล้วก็เสื้อสีแดงแล้วก็พี่ๆเสื้อหลายๆสี
หลายๆสีแล้วเกินวันนี้
ท่อนต่อไปนี้ช่วยน้องเจมส์ร้องหน่อยได้ไหมเอ่ยได้ไหมคะขอแบบดังๆเลยนะคะโอเคโอเค อ่ะจัดมา One two one two three ก็ขอมันแท้ มันแท้
อยากจะมี แค่คุณคนเดียว วันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอน ใจเขาและในตอนนี้ในเวลานี้ ล้วนได้เมื่อนานเป็นปีละให้ดวงดาวเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณอยากจะมี แค่คุณคนเดียว โอ้ no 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 เรื่องราวที่ไม่เคยได้บอกฉัน โอ้ no no ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไหนและในวันพรุ่งนี้นะก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินกันไป No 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 ว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณ บรรยากาศดีๆแบบนี้ ดี
ดีเหรอ
ดีแล้วที่ยังอยู่เนี่ยพวกเรา ร้อนแล้ว
ดีแล้วที่ไม่ตาย
โอ้ย ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหมเราดังเทียนที่ก่อ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ บนวางของความรักยังยืนเอาไป เพื่อเพลินแล้วก็เดินด้วยกันและแทบไม่ฝันคือรถในทางยอมยอมหรือจ้าสวัสดิ์ไอรถโมกันกินจิตมาคาจะรู้ไม่ได้ไหมฟังถูกถูกโกงดักดูนักขายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่ยอมยอมหรือจ้าสวัสดิ์ไอรถโมกันกินจิตมาคาจะรู้ไม่ได้ไหมฟังถูกถูกโกงดักดูนักขายา เพื่อนเพื่อนแล้วก็เดินด้วยกันแล้วแทบไม่ฝันคือรักในทางยอมยอมหรือจ้าสวัสดิ์ไอรถโมกันกินจิตมาคาจะรู้ไม่ได้ไหมฟังถูกถูกโกงดักดูนักขายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่ได้งานเหมือนเก่า ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาทำข่าวเธอจากเพียง
แถวนี้โปรดจงเสนอ คนที่หัวใจฉันอยาก เจอคนจริงใจอย่ามีไปแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้ไหม เจอคนจริงใจอย่ามีไปแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้ไหม ขอบคุณค่ะ แค่อยู่ฝั่งนี้ยาวๆเหรอคะ เจอคนจริงใจอย่ามีไปแถวนี้อยากเจอคนดี
พอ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  พอแล้วมือเบสแตกหมดแล้วตอนนี้
ก่อนที่มือเบสจะใจแตกนะพี่ตากล้องใจแตกก่อน
โอ้โหไปแล้วพอแล้ว
ไกลสุดเลย
อย่าไปจนเพลงอย่าไป เอาขึ้นถึงจอถึงจอถึงจอจอจอโดนไงมาหลายคนแล้วก็ทำต่างมันบอกบังนะจับทางมันบอกห่างตั้งทอได้ทองเอียบลงชีวิตอัพแม่ห้างไปแล้ว ขอบคุณแม่ฮักมหาเสน่ห์ด้วยนะ
ขอบคุณพี่มากที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
โอ้โห
ขอเสียงได้ขอเสียงมากๆครับผมขอบคุณเด็กสักค่ะปาราเชียครับคืนนี้ ไปพบกันได้ที่นะครับอำเภอจตุรัสนะครับ สนุกสนานต่อกับพวกเราคณะชุดงานไทรถแห่แล้วกันครับ ผลงานเพลงตกความที่ขอขึ้นมา ขอตั้งแต่ชั่วโมงแรกครับ วัยรุ่นตามมันเลยกันเริงเบิดจากจุกดีพาออยจะตามเตือนออยเดียเด็กขึ้นจากรัวสี
มันมีแค่สิแต่ตายรอไอ้มาจะใจไอ้ทองที่ต่างยาไอ้ตรงเฮฮาที่ประทังว่าทางต้องเกิดจากเธอให้พอแค่ทาง ใจเธอ
หวยแต่ไม่รวยดวงสวยทั้งปี ฉันจะทำใจดีที่ยันที่ถือว่าเขาเหเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บสักครั้ง ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบยกันหน่อยแล้ว
ไม่อยากเสียเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุง
เธอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลย
ด้วยนะคะวันนี้
โย มือ เป็นความหมายว่าไอ้อาบอกลา ลา บอก ไอ้ ไอ้อา ก็เป็นแต่ไอ้ โดนไอ้ หัวใจ เปิด ได้โดนลา คน
อยากได้เงินเด้เราไปเอาอะไรดีนะคะขอบคุณได้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกหลานต้องเดินทางต่อต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปงานที่สองก็ท่านนะคะคุณสิปรับเอาเนาะขอบคุณค่ะ
งานตอนเที่ยงนี่โคตรสุดครับผมร้อนก็ร้อน ตอนนี้ก็ งานก็เลิกแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นที่จักราชบ้านเองอีกรอบนึงเด้อไปเร็ว
วันนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
เต้ย ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม
โอ้ใส่แว่นมาหล่อเลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณอาจารย์บอยด้วยนะครับมัน
โอ้โห เราตอนนี้เราต้อง ตอนเย็นต้องไปไหนต่อครับจักราช
จักราชต่อ ไปต่อเด้อ
ครับผม